อย่างเงี้ยมันไม่กลัวแล้วหรอก
ต้องมาปราชัย
ลุกโหดๆดูมาไปหมดเลยเนี่ย
เราไม่ไปได้ไหม เจ้ามือท่านบ้าไปแล้วอะ
ไม่กลัว
กูขำมากกว่า พวกคุณเอ๋ย คุณไกล
หน้าเกรงขาม
ต้องมาปราชัย ประชิด จะต้องมาเดิน แบบทางผิด ต้องปล่อยชีวิต แปรผัน ขอกราบลา ลมโพ ได้โปรด อโห สิกรรม
ไอ้ไก่ขำไหม
องค์ชัยนารายณ์ท่านเป็นธรรม กระหม่อมถูกกรรม กลางกัน ขอกราบแผ่นดินที่เคยอยู่ ยายปู่ ยายย่า จงอภัย ให้กับข้า เมื่อถึงเวลา คับขัน ไอ้คุณไกล ใจสถานต้องมาขายบ้านขายเมือง
ใจเย็นๆอย่าให้เราต้องเสียเหงื่อเลย
สงสารพระเนรที่ ห่มผ้าเหลืองมันแข็งเคือง ถึงขั้น มันจะเผาวัด เผาวา เดียวศาสนา นั้นจะหมด 5,000 ปีที่กำหนด ก็คงต้องหมด ตอนนั้น เพราะสงสารพระ สงสารเองต้องยอมให้เป็น ประกัน
ทหาร
และแล้วขุนไกรก็ต้องยอมตัวเองเป็นคน
กลับต่อประเทศได้ กลับต่อโอ
ขายชาติขายแผ่นดิน ไม่อยากให้พี่น้องชาวกรุงศรีอยุธยาต้องได้รับความเดือดร้อน
พี่รอก่อน พี่ต้น พี่ก้า
เพราะเขาเป็นคนเดียว แต่